สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผมจะมาต่อเรื่องนะครับ ผมจะลงคลิปบ่อยเลยนะครับช่วงนี้เมื่อกี้ วันเสาร์ที่ลงไปแล้วมันแบตมันหมดนะครับเราจะขุดไปข้างล่างกันนะครับโอ้มองไม่เห็นเลย ไป ขุดบนมัน กระโดดกระโดดไปเลย ตอนนี้ผมน่าจะ คุณมาทำอะไรอีกแล้วครับ มาเก็บบล็อกนี่ก่อน วันนี้เราจะมา ไม่ได้มาขุดหาแร่ แต่วันนี้เราจะมา เดี๋ยวกิน อ้าวทำไม skin เราเป็นสตีฟไปละช่างมัน วันนี้ skin ผมเป็นสตีฟมันเลยนะครับโอเคครับทุกคนวันนี้เราจะไปผจญภัยกัน จะไปตามหาคนเทรดของให้ได้นะครับ เมื่อไหร่มีของผมน่าจะ ไม่เราไม่ได้ทำแบบนั้นกัน บ้านนี้มีของไหมครับ ไม่มีเลย อ๋อนี่มันหมู ตายซะไอ้หมู โอเค วันนี้เราจะมาเอา นี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไร เครื่องปรุงยาเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีของไหม เฮ้ยหมาดำหมาดำ จับมันเลย ขอโทษนะ แค่กัดเฉยๆเท่านั้น นี่อะไรวะเนี่ย นี่เราก็จะมาตกแต่งบ้าน โอเค เราก็ไป เราไปด่วน หมดอะ ของก็อยู่ นี้เราฟาร์มมาใส่นะครับ ใส่น้ำ ทุบไว้เลย ครับไอ้ที่ตักน้ำ ใช้ได้บ้างอ่ะนี่ไงไหนอ่ะ อันนี้ ผมก็แค่ขวด ตักน้ำก่อนนะครับทุกคน โอเคเราตักน้ำแล้วปุ๊บ โอเคไปกัน บ้านหลังนั้นก็น่าเป็นบ้านนะ แต่บ้านเราสวยอยู่แล้ว บ้านอยู่ไหนเนี่ย ลองดูดิ บ้านนี้ใช่บ้านในฝันเราไหม หรือว่าผิดคาด ไม่ผิดคาดเลย มันแค่อยู่ติดกันเฉยๆ โอ้ต้นไม้ขาดตัวแล้ว นี่ผมต้องทำตรงนี้ตรงกลาง มาแปลงฟาร์มใหม่ โอเค โอเค ที่ทำไร่ทำนาฉันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับมาทำ นี่ไง นี่ไง อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรอ่ะ มันจะมืดแล้วอ่ะ ไวจังวะ มีแค่นั้น เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ โอเค ชาวบ้านเนี่ยมีครบทุกคน เขามาตัดนะ เราจะไปตามหาพรุ่งนี้กัน วันนี้เดี๋ยวไปเช็ควันครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหา เจอฐานด้วย บ้าแล้วมั้ง เอาขวาน โอเค เราจะปาฐานตรงนี้แบบปุ๊บ ทำทางขึ้นก่อน โอเคไหม เราไม่ได้ทำยานะครับ ก็จะมีมากนะ ไปเลย อย่าบ่นเดี๋ยว เราจะไปแลกกับเอเมอรัลด์ โอเค เอา ขึ้นยังไงวะเนี่ย โอเคนะ คลิปเมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้ว มันไม่มีเสียง เพราะผมกำลังคุยกับเพื่อนผมอยู่นะครับ เป็นเพื่อนร่วม เขาเรียกว่าอะไร เพื่อนร่วมงานครับ เพื่อนร่วมงานช่วยคิด เขาเป็นยูทูบเบอร์ อันนี้นี่อะไร ราคาอยากขึ้นนะ ที่ว่ากำนันนะ ไปดีครับ ทีนี้ เราจะไปที่ไหนกันบ้างนะก่อน สติ๊ก โอเคคราวนี้ เราน่าจะไปลงใต้ดินละโอเคทุกคนไปกัน อันนึงเก็บไอ้หม้อก่อน โอเค ลุงถอย ถ้าอยู่บ้านนี้มีกฎอยู่ ห้ามขโมยของห้ามมอง โอเครอนานจะขุดแล้วนะ เจออะไรไหมเนี่ย ไม่เจอ โอ้ไม่อินเทอร์เน็ตจะพังแล้ว ไปเลยดิ ปิดแอคเราจะพังแล้ว ใช่ไหม ก็ไม่ของเราเลย เขาไม่เก็บอะไรไม่รู้หรอกแต่ว่า ให้มันนี้ก็ โอเคขึ้นไปก่อน นี่เขาทำอะไร มาแล้ว นี่ครับปุ๋ย นะครับ ไม่มีของสำรอง เจออะไรด้วย นี่บ้านใครวะเนี่ย มีของไหม โอ้ เยี่ยมเลย มาเลยครับ มีของขโมยอะ โอเค บายทุกคน